คลิปนี้ผ่านมาโดยบังเอิญอีกแล้วครับ กลับมาจากหนองคายครับ ครับ คุณแว่นครับผม มาเจอกับอุบัติเหตุนะครับ ตรงทางขึ้นภูพานนะครับ ผมข้ามไปจังหวัดหนองบัวลำภู ที่เกิดเหตุพบ อะไรนี่ รถ พ่วงครับ เกิดอุบัติเหตุอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ คลาส ยิ้มชัยครับ
บ้าน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผมดี
<laughs> มันเป็นยังล่ะเนี่ย
ครับ
ฮะ มากู้เตะ
ไอ้ว่าล้มแม่เอาไปว่าล้มแม่
ฮะ โอ้ อันรถเฮ้านี่ไปบ่ลม
ครับมันดีหักออก
ของทีมงานใดเนาะนี่เนาะ โอ้ยคนเป็นหยังบ่ล่ะ มีใครเป็นไรไหมเนี่ย มีผู้เก็บบ่ล่ะครับ
บ่ครับบ่
โอ้
มาว่าแห้งครับมันมึน
เอามันมึน
น้ำมันมาจากข้างบนนะครับ
เอา ผู้เดียวน้ำมันมาที่
น้ำมันสองรถอยู่ข้างบนแล้วนี่ฝนตกมันไหลลงมาครับ
โอ้รถยี่เป้าบ่เนี่ย
ครับรถเป่าครับรถขาขึ้นมาได้ครับ
โอ้เอา
อันนี้ขาขึ้นได้ค่ะ
ขึ้นแม่นบ่เนี่ย
ครับขึ้นมานี่แหละครับ
มันคือไม่โอ้
อันนี้ขาลงอันนี้ขาขึ้นค่ะ
ไปยังมาอยู่เนี่ยเอามันคือหันหน้ามาทางนี้ยังมาอยู่เนี่ย
มันจะลงไปเนาะ
อันนี้ลูกเข้ามันมาครับเนี่ย
ลูกผม
ฮะ เจ เอาเห็นนั่นขั้นหนึ่งลากเขาลากไปอันมัน เขาลากมาใส่กัน น้องบัวคงเดชลากไปว่าหัน โอ้กำลังนำ ฝนตกครับพี่น้องก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็ผมไม่รู้ว่า เกิดขึ้นได้อย่างไรครับผมแต่ว่า กลับหัวลงไปฝั่งโน้นครับ บอกว่าลื่นครับผมลื่น ข้าม แผงบาริเออร์นะครับข้ามไปเลย ป้าครับพี่น้อง ไปเมือนยังไงคือเมือนไปได้นอนเนี่ย เอาหวังใดละเฮาบัดนี้
รถแมคโครเพิ่นเที่ยวออก
แมคโคร แมคโครคันนี้เห็นปะ
รอประกันท้ายรูปเดียว
รถ ฮะ
ไปสิยับได้
ของทีมงานใดของเฮาบ่
บ่ปื้มครับ
อ๋อของปื้ม ผู้ใดโชเฟอร์เรามาจั่งใดหนอนี่ แล่นมามันมึน
แม่นครับ
มันเลยหมุนไปเลยบ่
แม่นครับมันทับเลยกระแทกหัวมาพี่
ป๊าด เปลี่ยนไปได้วะแล่นขึ้นโน่นมา
หัวเพิ่นเหลี่ยมยมๆอยู่เนาะ
ฮะ โอ้นี่น้ำมันครับ อ๋อ นี่เป็นคราบน้ำมันครับ แสดงว่ารถเล็กต้องระมัดระวังด้วยนะครับเนี่ย ขนาด10 ล้อยังโอ้โห เงินแท้ครับ ขี่ห้อยเรามา อ้อมไปด้านหลังเลย นี่ครับน้ำมัน คราบน้ำมัน <coughs> คราบน้ำมันน่าจะมีเดิมอยู่แล้วครับทีนี้ก็ฝนตกลงมา โอ้โห รถสวยด้วยครับรถหล่อด้วย36ตอนนี้ประกันกำลัง เอ้า ยังล่ะ เอา แบ็คโฮครับมาเก็บกู้ครับ มาถึงตรงนี้แกบอกว่ามันหมุนครับ หมุนแล้วก็ลูกพ่วงก็ขวางไปเลยนะครับ นี่รอยล้อหน้าขึ้นนะครับ อ๋อ ล้อหน้าขึ้นตรงนี้ครับ กระแทกตรงนี้ปุ๊บ ปัดไปเลย
มันหมุนครับมันหมุน
มันสิมานี่แล้วนี่ ล้อหน้ากระแทกนี่ กระแทกนี่ปุ๊บลูกมันเลยทางแม่ไปพุ่น ลูกทางดากส่งดากแม่พุ่น ภาพในเหตุการณ์ครับ สำนักงานข่าวดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวรายงานครับ ขณะนี้ กำลังเอารถแบ็คโฮครับมาเก็บกู้ ไปครับไปเดินทางเบาๆครับ น้ำมันครับน้ำมันระวังน้ำมันนะครับเด้อ ผู้ใดขับรถผ่านตรงนี้นะครับ ช่องทางระหว่าง ขาขึ้นมาจากทางอุดรนะครับจะข้ามไปหนองบัวลำพูนะครับ มาถึงตรงบริเวณนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นน้ำมันนะ น้ำมันไหลลงมาตามทางนะครับตามถนนนะครับ อาจจะทำให้ลื่นได้นะครับเป็นอุบัติเหตุได้ โอ้ ไปพ้นบ่ล่ะ อ๋อไปพ้นพอดีครับ เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ นิดหน่อยครับโชเฟอร์ก็นิดหน่อย โชเฟอร์เพิ่นมาจากคนครับ สอง ผัวกับเมียว่าเป็นหยัง โอ้ถังน้ำมัน โอ้ถังน้ำมัน
พ่อกำลังมาก็ ตกใจแห้ง
ถังน้ำมันยุบ
ตกใจเพราะว่ามื้อนี้โทรหาเราเรื่องวัคซีนอีหยังนี่ล่ะ
360ครับยังใหม่ๆอยู่เลย บ่แม่นเฮาเป็นผู้มากู้ติ
พอแล้ว
ฮะ
ก็แม่นแม่ คันเพิ่นเนี่ยสิกู้ออกให้อยู่จักหน่อยนะ
บ่จังว่า เฮาแล่นมาของเฮาต่างหากกันบ่นี่เฮาสิข้ามไปหนองบัว
แม่นครับ ครับ
ก็ไปถามเพิ่นตัว ผมเหรอว่ามัน
ผมแม่นแล้วมา
โอ้
ผู้วิทย์แหม
โอ้เฮาไปบ่พ้นเฮาก็เลย ประกันเขา
บ้านอยู่ยังไงอยู่
นั่นน่ะ มันอยู่ดีว่าล่ะเบรกเข้าเนี่ย ฮะ โซเฟอร์
คิดว่าอยู่ดีหรอกครับ
<laughs>
พร้อม
ขณะนี้ก็ รอให้ประกันนะครับผม ประกัน ถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ รูนี้มันแคบมากนะครับ แต่ก็พอไปได้ครับ สวัสดีครับ <laughs> เมื่อกี้เห็นเอาไปคันหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ คนละเหตุใช่ไหม โอ้โห รถหล่อประจำเส้นทางครับ อ๋อ รอประจำทีม ไม่ได้ดูตอนยกหรอกเพราะว่า หน้าประกันน่าจะ ถ่ายรูปนานอยู่ครับ